ก็เจ้าของก็เฮ็ดเป็นแนวทางซื่อๆเป็นเลขสูตร
เจ้ มื้อนั้นเจ้าลาวเข้าสามโตพู้นเด้
บ่
รัฐบาลไทยเจ้าก็เข้าสี่ห้าบ่แม่นบ่เจ้าว่าเจ้ามักสี่
เออก็หลักๆก็มักสี่แหละเพราะว่าอั่นว่าเจ้าของเกิดวันพุธ
ไป
ก็เลขเลขมักก็คือเลขสี่
ค่ะ
เลขมักก็เข้าแน่บ่เข้าแน่ <laughs> เจ้าของก็ก็บ่ได้เป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ธรรมดา
ส่วนมากเป็นเลขความฝันบ่ครับเจ๊
เดี๋ยวเขาให้ไหวคู่กัน ครับ
แม่นส่วนมากก็ฝันแล้วก็ก็
กับลอยมา
ก็สิว่าเออก็แบบว่า
กับลอยมา
อาจารย์จังไดคันสิว่าไปก็คือเฮาอั่นย้านว่าอุปโลกน์เนาะ
อืม
เป็นจังไดเจ๊เว้าให้ฟังหน่อยครับ
ตั้งอย่างนี้ไป
ก็
เอาเลยนะครับเนาะ
คนใด
มันก็มีตั้งแต่อั่นก็บ่โดนดอกตั้งแต่มารู้จักเพิ่นนี่ล่ะ
มันจั่งธรรมชาติเอาโลด อืมเป็น
มารู้จักเจ๊ตู่พารวยนี่ล่ะก็เลยอั่นหรือมันสิชะตาถือกันก็บ่จักก็บ่จักคือกันนั่นล่ะแต่ว่าหั้นนั่นพอเรามาพออั่นเรามานี่ก็ มันก็มีมาเรื่อยๆบางเที่ยก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
จั่งซี้ล่ะก็ก็เห็นจั่งซี้แหม
หลับตาลงเห็นเลขเลยบ่เจ้
แม่น
บ่ไหวคู่เลยต้น
อืม
บ่
เดี๋ยวเข้า
แสดงว่าดวงสมพงษ์กันอยู่ครับเจตู่นะครับเนาะ
ไม่ไหวนะ
บ่
ให้ไหว
แม่นแต่ว่า
ได้ไหว้ครู
คู่กัน
ก็
เลย
โอ๊ยตื่นของ
ชกเลยวันนี้แม่
ตื่นกล้อง
ตึงกล้องตึงกล้องมาเอามาฮอดทุกคนแล้ววันนี้สวัสดี
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเจเจ
เอา
ค่ะ
หวัดดีค่ะเจ๊โซ้หวัดดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีทุกๆ
ครับผมสวัสดี
จ้ะ
คนเด้อค่ะ
เจเจยังออกครับ
ครับสวัสดีครับทุกคน
โอ้สวัสดี
หือ
เจยังออกครับ
สวัสดีครับ มาทีหลัง
เจ๊หยังเพิ่น
ซื้อยังออกครับ
ชื่อ
สวัสดีค่ะ
อันย่าโซ่จ้ะเพราะว่า
ย่าโซ่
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 เพราะว่าย่าย่าอยู่นำเพิ่น
ยาโชค
อ่ะ
ย่าโซ่
อืม
อ๋อ
ย่าอยู่กับเพิ่นจ้ะ
แม่น
หมอยา
แต่ว่า
ส่วนใหญ่เราหลับตาลงก็เห็นตัวเลขลอยมาเนาะ
ก็มีมาแหน่ก็มีมาแหน่แต่ว่า แต่ว่าเลขเลขประจำตัวเจ้าของก็คือเลขสี่
เลขประจำตัว
มัก
อืม
แม่น
งวดนี้บ่ค่ะ
บ่หมายถึงแบบว่า อันเฉพาะอัน อันเลขประจำตัวไหม
เป็นเลขที่มักอยู่แล้ว
แม่นเลขสี่นั่นล่ะ
ค่ะ
งวดนี้ได้ยินข่าวว่าเม็ดเดียวเลยเด้แขนๆเลยเด้ได้ยินข่าวมา เป็นเลขฝันหรือเลขหยังเจ๊โซ้งวดนี้
อันก็บ่แม่นฝันดอกหั้ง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 พ่อบางหั้นมื้อนี้ก็มาร่วมกันนั่น
คิดมัก
แม่นก็คิดมักซื่อ
แต่ว่าก็เข้าอยู่เดะเนาะ
ๆอาจสิมักนำบ่บุคันห่าอั่นห่า เอฟ ซี นั่นอยู่
คันเม็ดเดียวมันเพิ่นบ่ได้ว่าดอกคันเม็ดเดียว
อืม อืม
มักคือเก่าคันเม็ดเดียว
เออ
แต่เก่าตั้งแต่กี้เฮ็ดของเจ๊โซ้เข้าไปตั้งแต่พัดเจ๊ตู่เฮ็ดเข้าเข้าทุกงวดเนาะงวดนั้นก็ห้าเก้าลอยมาเนาะ
แม่นแต่ว่าแต่ว่างวดแรกที่บอกเพิ่นนี่ห้าเก้า
ลอยมาเนาะเม็ดเดียวเนาะงวดนั้น
เอออืม
ออกซื้อจักงวดแล้วค่ะเจ๊
สามสามสามสี่งวดนี่ล่ะ
ฮะอืม อืม
สามสี่งวด
เพราะว่าเราบ่ค่อยมีเวลา
บอกงวดแรกหาเก้าออก
อืม
งวดแรกห้าเก้าเม็ด
เลยบอก
อืม
เดียวลอยมาเลขหลับตาลงลอยองลงองลงองลงมาเลย
อันแบบว่าอั่นจะเราสินอนจั่งซี้ก็ เป็นเป็นลอยมาทำอิฐก็บ่บ่ฮู้ซาดอกบัดนี้หลานหลานน้อยหลานน้อยเห็นเป็นงูใหญ่เห็นงูใหญ่ดำงูใหญ่ดำ
อื ม
ค่ะ
บ่ได้ฝันว่าหยังเด้เขาเด็กน้อยห้าช่วงนั้นสามสามสี่ขวบ
เด็กน้อย
เด่นเป็นปีเป็นปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ปีหนึ่ง
ค่ะ
นั่นล่ะเออนั่นล่ะแม่แม่หนูเห็นงูดำว่าซั่นอยู่ในบ้านว่าซั่นเ
พอดี
อื
พิ่นว่า
ม
บัดนี้อันก็เลยอันอันนี้เว้าปล่อยฟังซื่อๆเด้อ <laughs> ก็เลยอันไปอั่นหาพระผู้เพิ่นนั่นมีอันแบบว่าติดต่อกับพญานาคได้เนาะเพิ่นก็ว่า
อืม
อืม สื่อถึงพญานาคบ่
เป็น ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา
อืม
นั่นล่ะ
เพิ่นมาให้เห็น
แม่นก็ตั้งแต่พัดนั้นมาก็เห็นมาเรื่อยๆนั่นล่ะที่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 ร่างรูปเพิ่นอยู่หั่นล่ะ
สื่อกับปู่ได้เนาะค่ะเนาะ
นั่นล่ะ แม่น
เพิ่นมาให้โชคจักเทื่อละค่ะเจ๊
ใหม่ๆนี่มามาดูมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลย เห็นเป็นเป็นแบบว่าเขามาให้ก็บ่ได้ฝันเด้นอนลงสิบ่ทันได้หลับนี่ก็เป็นแบบว่าเพิ่นให้ขึ้นมาเห็นเลยนั่นล่ะ
บ่ได้รับแต่เห็น
แต่ บ่แม่น
สื่อกับพญานาคได้
แล้วก็บัดนี้ก็ช่วงนี้ก็คือเงียบๆก็เงียบๆอยู่แต่ว่าก็บูชาเพิ่นเรื่อยๆสวดมนต์ให้เพิ่นฟังเรื่อยๆ
คือฮู้ว่าเพิ่นมาแล้วก็คิดว่าเพิ่นมาให้โชคอยู่แล้ว
แม่น
ส่วนมากเพิ่นมาบอกเป็นโตบ่ครับ
คือ บ่บ่มีมีช่วงใหม่น่ะมีมีช่วงมาใหม่ๆนี่เป็นโตเลยสองสามโตนี่ลอยมาเลยที่ที่งวดบอกเจ๊ตู่แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นเงียบๆอยู่
อืม
ก็มีแต่แบบว่าเอาตัวที่เจ้าของมักที่พาเจ๊ตู่ไปหม้องหั้นหม้องนี้ล่ะกันเสี่ยงดวงเนาะ
เลขชอบ
ว่าหันกับเขาเจ็ดสามเจ็ดเม็ดเดียว
อืมอืม
งวดเมื่อกี้สามเจ็ดได้มาจังได่เจ๊
แต ก็
แม่ตะเคียน
เจ๊ตู่พาไปหาแม่ตะเคียน
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็ก็เป็นอั่นเป็นเลขที่แบบว่าอั่นนำกันต้นไม้คือกันนั่นล่ะ
ได้จังไดงวดนี้บอก เอฟ ซี เลยค่ะ
บอกเลยบ่
เป็นไงต้นไม้
บอกเพิ่นโลด
บอกไหมค่ะ
บอกเพิ่นโลดบ่ต้องไปแพงไว้บอกเพิ่นโลด
เอฟซีเอฟซีอยากรู้แล้วเดี๋ยวนี้ว่า
หือ
ตัวใด
เจ๊เพิ่นมีเส้นแล้วตัวใดเจ๊
บอกบอกได้เลยบ่
บอกโลด
ครับ
บอก
บอกเลย
บอกเลยครับ
โลด
บอกเลย
อัน บ่ตรงก็อย่าว่ากันเด้อเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็อันตัวนี้แหม
ฮะ
หืม
ตัวใดเจ๊
สี่
เอายกจับเจือกระดูตัวใดนี่
สี่สี่
เราเว้าบ่ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าเราเราเราสิยกมือให้เบิ่ง
เราบอกบ่ได้
สี
สี่สาม
่สาม
สี่สาม
เจโซสื่อกับพญานาค
ศูนย์
ศูนย์
สี่สามศูนย์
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 สี่สามศูนย์เด้อทุกคน
ตัวเดียวกัน
เจโซนี่เราสิบอกตัวเลขบ่ได้คันบอกคือเลขเราหลุดจั่งซี้นะ
เจโซสื่อกับ พญานาค
อ๋อ
เราสิเราสิมีแต่ยกมือให้
ครับเพิ่นซื้อกับ
แก้เคล็ดนะครับเนาะ
จ้ะ
พญานาคได้
บ่บ่บ่ถึงกับซื้อได้ดอกแต่ว่าหั้นมันคือแบบว่า
แม่นบ่ครับ กะ
เฮาก็มีอั่น
สี่สามศูนย์เด้อ
มีองค์มีองค์
แบบว่า แม่นแม่นแม่น
อืม
องค์ก็บ่แม่นแต่ว่าหั้นคือว่าเพิ่นมาอยู่นำเฮานั่นล่ะ
อ๋อครับ
อืม
ความเชื่อ
ครับ
แม่นแม่น
ความ
ว่า
แม่นอา
เชื่อ
เพิ่นเฮ็ดให้เห็น
ใช่
แล้วก็คือเพิ่นอัน
มาปกปักรักษาลูกหลานนี่ล่ะให้อยู่ดี
ค่ะ
อืม
เขียนให้เบิ่งแหน่
มีแรง
อันเจย้ำไม่ก็ดูค่ะ เอฟ ซีเบิ่งบ่ทัน
มืออีกทีหนึ่งครับ
สี
สี
่
สี
่
สี่่
สี่ตัวแรกตัวที่สองสาม
สาม
สาม
ตัวที่สามศ
ศูนย์
ูนย์ สี่สามศูนย์
อืมสี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์
งามอยู่เดิเนาะ
งามเด็กงาม
ชุดเดียวเลยบ่เจ๊
โซ่นะคะงวดที่ผ่านมาสาม
สบะเชง
เพิ่นเพิ่นบ่ให้สองตัวบ่
เจ
สี่สามศูนย์
ครับเจ้ครับ
สองโตยกให้ผมเบิ่งไงในใจของเจมากตัวใดสองโต
นะคะ
สองโต้
สองตัวมีบ่
รับตาเบิ่ง
บ่ต้อง
ค่ะ
นะครับ
บอกก็ได้ครับ สู้มือให้
สู้มือให้เพิ่นเอาก็ได้เจ๊โซ่
สอง
สอง
สองตัวมีสองนะครับ
สองตัวมี
สอง
สี่
สอง
สี่
สองสี่
สี่ อืม
สองสี่
สองสี่สี่สองนะคะ เอฟ
แม่นแท้เด้อคนชิงลูกแล้วเด้อนี่เด้อ
สี่สามศูนย์กับสองสี่ครับ
ลงพิมพ์มาพิมพ์
สองตัวนะคะ
เรียบร้อยครับเจ
คนชิงลูก
เรียบร้อย
เป็น
แล้ว
แล้ว
บอกแล้วแต่พิมพ์เรียบร้อย
งวดที่แล้ว
บอก
ลงพิมพ์กับพิมพ์เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
สี่สองสอง
ยาก็ให้เรียบร้อยแล้ว
สี่
ย่าโซ่
ค่ะเป็นแนวทางเด้อ
วงกลมแดงๆบ่ครับ
ย่าโซ่
ยาโซ่บ่
เสรภูมิร้อยเอ็ด
อืม
ยาโซ่
โซ่โซ่
โซ่
โซ่อ๋อยา
ยาโซ่
เขียนถึกบ่ค่ะ
โซ่
ถือกบ่นี่ถือกบ่
แบบนี้บ่
ตัวนี้บ่ครับ
ค่ะ
สามตัวกับตัวนี้สองตัวกับตัวนี้
อืม
ครับถูกต้อง
เอาจับโซ่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อ่ะโซ่ให้ เอฟ ซีแคปหน้าจอนะคะ
ย่าโซ่โซแล้ว
เอาเอาใส่หน้าเอิกแหน่อย่าไปโปกหน้างามๆน่ะผู้ใดก็อยากเห็นแต่หน้างามๆเจโซ่นี่ล่ะ ย่าโซ่ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เจโซ่ ยาโซ่ร้อยเอ็ด สี่สามศูนย์
ครับ
เดี๋ยว
กับสองสี่ครับแคปแคปน้องแคป
หันมาแล้วหันมาแล้วพี่น้องมีแค่นี้สามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียว
อ่ะแคบแคบแคบ เดี๋ยวซ่าๆเจ๊หยุดแน่หยุดจักหน่อยเอาลงบ่เห็นหน้า
สามตัวสี่สามศูนย์
โอเค
สองตัวสองสี่
สี่สามศูนย์กับสองสี่เนาะ
สาธุมันหมานเด้อ
สี่สาม
สี่
ใคร
ศูนย์และ
สาม
ไม่แชร์
สอง
ศูนย์กับ
คนนั้นก็ถูกหวย
สี่นะคะเอฟ
สองสี่นะครับ
ซี
แต่ไม่กดไว้
งวดที่แล้ว
ใครไม่กด
คนนั้น
เข้า
ไลค์ไม่กดแชร์
มีโชค
สามเจ็ดใช่ไหมเจ๊
โอ้
ขอให้ถูก
งวดที่แล้วสาม
งาม
หวย
เจ็ด
เข้าอยู่ดอก
เอ้าคนใดกดไลค์กดแชร์คนนั้นมีโชคบ่
สองสี่
เออ
แม่นแม่นผู้ใดกดไลค์กดแชร์ผู้นั้นมีโชค
อ๋อ
ใครไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่มีโชคเด้อกับย่าโซ่
ครับ ไม่มีโชค
ฟังแต่ชื่อโลดเนาะ
เอาเผากดเด้อเผากดพี่น้องเผากด
สี่สามศูนย์กับสองสี่
สี่สามศูนย์
เจ๊เอาลง
เอาบาย
สองสี่สี่สามศูนย์สองสี่ครับ
อีกจักหน่อยนะคะ พอดีว่าเจ๊เพิ่นยิ้มสวยนะพี่น้องขออนุญาตถ่ายรูปนะ
เจเป็นให้บ่หลายโตนะครับ เอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับ เด้อสี่สามศูนย์กับสองสี่นะครับ
เด้อครับเด้อ
เจ็ดโซเสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับ
คือว่ายาโซ่นี่เจโซ่
ครับผม
ย่า
ยาโซ่
ทั้งเก
โซ่
ยาโซ่ครับ
โซ่ทั้งยาโซ่
ขอโทษเด้อครับเด้อ
ลงพิมพ์ก็ได้
เจ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูปนะครับผม
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
หนึ่งสองสาม
ของแท้เด้
อ่ะโชคๆมันๆครับพี่น้อง
บอกตัวใดออกตัวนั้นเด้นี่
สำหรับ
บอ
พี่น้อง
ที่จะ
อ๋อ
แม่นจ้ะบอกตัวใดออกตัวนั้น
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ
ยาโซ่นะคะยาโซ่งวดที่แล้ว
ให้เป็นกำลังใจนะครับ เป็นทีมงาน
เจเพิ่นว่าจะได้ก็ออกบอก
แคปหน้าจอ บอกตัวใดออกตัวนั้น
บอกตัวใดออกตัวนั้น
แม่นจ้ะว่างหันเพิ่นให้สามเจ็ดเม็ดเดียว
อืม
อ่าโอเคครับลำลากันไปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา
สามเจ็ดเม็ดเดียวงวดก่อน
สวัสดีครับ
ว่างหันสามเจ็ดเม็ดเดียว
บอกตัวไหนออกตัวนั้นนะครับ
จ้ะ
อ่ะชัด